บเชียบเออเอย
เฉียบ หาให้เฉียบเฉียบ
พอทวนกำหนดนะสามบทเพลงปลอบนะสวยน้องไม่ให้ตอบ
หา
ว่าจ้าแม่อย่านิ่งตั้งเฉยไปเลยไปเลย
ให้ เฉียบ เฉียบ
แม่เพลงออกมาว่านะกันเอ
หา
ง น้อยหนาว่าวันนี้เพราะเพลงมันคืนเครงเสียจริงว่ามีผู้ชมชายหญิง
ให้ หา
มากหน้าว่าทางที่มานั่งขอรางวัลกันสักหน่อยฉันร้องมาไม่ใช่น้อยหนักหนา
ให้ หา ให้
ว่าหนักหนาว่าตอนนี้เหนื่อยแล้ว
เดี๋ยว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 
ก็ อะ
เดี๋ยวเหนื่อยแล้วก็คือร้องเรียกรางวัลเลย
ใช่เลย
เขาบอกว่าถ้าได้รางวัลแล้วเสียงจะเป็นไงอ่ะ
แจ๋วเลย
โอ้ยอะไรรางวัลให้พี่เจ้าเลย
มีสัก
เฮ้ยเลย
เดี๋ยวก่อนมีสักใบให้พ่อเพลงตัวน้อยๆของหนูไหมคะ
โอ้
เออ
ฮะ
เออ ช่วยสิ
อ่ะเออเออโอ้โห ผัวหาบไม่ไหวแล้วขนาดนี้
อะไรนะ
เอ อเออเออ
ห้า
ให้เชียบเชียบว่าขอรางวัลสักหน่อยว่าแบงค์ร้อย
ให้
ต้องมีว่าขอรางวัลนะอีกสักที
เออ
เห็นไหมล่ะว่ามาแล้วหนึ่งว่าอยากจะได้อีกสอง
นะคะขอบ
ว่ามาแล้วหนึ่งนะอยากจะได้อีกสองครับผมจึงได้
และฉันก็มองมอง
ว้ายมาอีก
ห
มอง
แล้วลูก
าคอยหา
มาอีกแล้วขอบคุณค่ะ
ว่าคอยหาว่านี่มาแล้วสองอยากจะได้อีกสามว่า
และฉันจะขอร้องถาม
หา
มีไหมล่ะ
มีไหมล่ะ มีไหม
เราเห็นมีแต่เด็กมาตบรางวัลว่ะ เด็กทั้งนั้นเลย
เออ